ใจก็อยากไปใจก็ไม่อยากเจอพี่ฮิว
ไปหัวไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปไปเออ
ตกลงจะกลับกับกูวะ
อะไรนะจะอะไรนะ
จะกลับกับกูปะ ตกลงมึงจะกลับกับกูปะ
ลอยหน้าลอยตาไม่รู้ว่าพี่ฮิวจะมารับ
กูนึกว่าพี่ฮิวจะมารับ
มึงเหมือนที่พูดอยู่พี่ฮิว
กูไม่อยากเป็นก้างขวางคอนี่
นี่เอาเลย
ขวางคอ
กูไม่อยากอยู่เป็นก้างขวางคอ
แอบมาแล้ว
เชี่ย บทเพลงเข้า จริงกูก็หล่อ
อยากจะเดินเข้าไปซินะ ติดเป็นคนคนหล่อ อันนี้ช่างกำลังมาใช่ไหม
ว่าไง เดี๋ยวพยายามแบบเก๊กแบบกากๆ
จริงไม่ใช่บาสที่เป็นน็อตนะ แต่เป็นน็อตอะที่เป็นบาสตอนเนี้ย
เป็นเป็นหมดอ่ะ
มันเป็น หล่อไง ให้มีบทหล่อบ้างเหอะ
ในรอดิ งั้นต้องไปมาให้ได้นะครับ ครับโอเคดิว
โอเคงั้นดิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าพูดคุยกันสนุกสนาน
ดิว
แบบโอเคดิวจับมือปุ๊บเออ
ดิว
อันนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มตอนท้ายก็ได้เนาะ
ชีวิตจริงชงโกโก้อร่อยปะ
สู้เลย
อร่อย
แต่
ยังไม่เคยนะ
ตกไม่กินละไม่เสี่ยงอ่ะเป็นตายเท่ากัน งั้นพี่แบมให้ได้นะ งั้นไว้พี่งั้นไว้งั้นพี่แบมให้ได้นะ
เพื่อจะเลี้ยงพี่เหรอครับ
แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวผมให้แม่ผมเลี้ยงพี่
ข้างในลึกๆเลย
ดิว เอา เราแพ้เราแพ้โอ้เดี๋ยวไง เอ๊ เซอร์เอ๊
คุยเงียบนะ
ไหลจะพัง
ชนแรงอ่ะ
คือตัวชีกับตัวฉัน เท่ากันอ๋อไม่ใช่
เท่ากัน
กี่โมง
พี่ปอนเหมือนไม่กล้ากินอ่ะ เฮ้ย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย อร่อยอร่อย
แต่พี่ไม่ชอบขนมหวานนี่นะ
ก็อยากลองดูครับ
ได้ดิ งั้นไปไปให้ได้นะครับ
จะเลี้ยงพี่เหรอครับ
อืม
อืม เป็นเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห โอ้โห สะดุ้งเลย
ยืนมาได้เลยค่ะ สามสอง action
สู้นะ
รู้เลยไม่ใช่รู้งี้ รู้งี้กินแกงเขียวไว้ให้มันหมดถ้วยแม่งอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้แตะเลยปกติไม่ตอนโดนจีบแต่หลังจากนี้ต้องจีบคนอื่นว่ะ
Love is everywhere.